เมื่อกี้
เกมการต่อสู้ที่แปดทีม
วู้ การต่อสู้แผนติดเดี๋ยวเราจะไปยิงข้างล่าง
นี่บอกเลยว่าเรารู้วิธีเล่นมาเยอะแล้วบอกเลยว่าเราต้องชนะทุกคนได้แน่ๆ
มีแปะสีด้วย Nongkoon Nongkoon ก็ก็เล่นมามาแปะมาสามครั้งเหมือนกัน
โอ้ยโอ้โห กระเด็นตก
อันนี้คือแรงมากทุกคนต้องถอยมาห่างๆถอยถอยถอย
สีเหลืองเอาเหรอสีเหลืองเอาเหรอ
แปลสีเหลืองก่อน
เมื่อกี้สีเหลืองจะฆ่าเราด้วย แต่ต้องถล่มสีเหลือง
อืมสีอะไรมามามาถล่มมามาหาคุณว้ายดูสีเขียวดิ ดูสีเขียว
สีเขียวมันเป็นอะไร
ดู เดี๋ยวก็รู้
ดูยัง ดูยังไงเราเราอยู่ตรงเหลืองเนี่ย โอ้ยตก
โค้ชลองหันหลังมาดิเนี่ย โอ้ยใครยิงอ่ะ
เออนี่เรามาเหลืองได้แล้ว
ไอ้เขียวมันมายิงคุณ ไอ้บ้าอุ้ย
นี่
โอ้
นี่นี่ถล่มถล่มถล่ม
โอ้ย
โอ้โหตกไปข้างล่างเลย tower
โอ้ยเย่กระโดดกระถือ โอ้ยสีเขียว ใครมายิงอ่ะสีอะไรมายิงสีเขียวโคตร สีอะไร
อุ้ยอุ้ยนี่ไงถล่มแล้วสีเหลืองถล่มแล้ว
ไกลแล้วเหรอ
สีเหลืองถล่ม
ไหนไหนไหน ไกลแล้วไป
โยฮุย
วู้
ร่วงเอาอะไรอ่ะ
หืม
ถ้าเกิดว่าเราคุณเรามีจังหวะถ้าเกิดทีมเราแพ้เราเปลี่ยนทีมเลยนะโอเคไหม
หืม
เราต้องเปลี่ยนทีม เพราะเราอยากเล่นต่อ อะไรเนี่ย ไปทีมไหนต่อดี โอ้ยกระโดดก็กระโดดไม่ได้อีก
มา เริ่มยัง
ปุ๊บ จุ๊บโอเค
ตอนนี้เหลือกี่นาที ตอนนี้เหลือ เหลือสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบเจ็ดสิบเจ็ดโอ้ย ตอนนี้เหลือยี่สิบสองวิ
โอ้ย ตาย
แล้วก็ห้าสิบ ห้าสิบห้านาทีแล้วก็ห้าชั่วโมง
เฮ้ยเราชนะ
เย่
ทีมแดงชนะมาเล่นต่อ เฮ้ยเราเปลี่ยนมาอยู่ทีมดำ
มา Nongkoon อยู่ทีมสีฟ้าอ่อน Nongkoon อยู่ฟ้าอ่อน
ระเบิดแดงระเบิดแดงก่อนเลย
โอเคข้างล่างว่างเปล่ามาก เบอร์เบอร์เบอร์อุ้ย ปู หืมโอ้ย โอ้ยเสียดายอ่ะ Nongkoon ระเบิดระเบิดอันนี้ไปแล้ว
นี่
ดูสีอะไรโค้ด
เราเหรอ
อือหือ
เราอยู่สี สีดำ
สีดำ โค้ชอย่ามาหาสีฟ้า ขอยิงฐาน
ฐานฐานอะไรอะฐาน
ฐาน เออฐาน
ปึ๊บ โอ๊ยไม่ถึง
ไป
สีแดงจงถล่มโอ้โห้
วู
ถล่มแล้ว โอ้ถล่มไปพร้อมกับเรา
ทุกครั้ง ทุกครั้งอ่ะ เอิมทุกครั้งโค้ชจะจะจะกระเด็นเนาะ
ไม่ทุกครั้งอะประจำ <laughs> เวลาเราวางระเบิดทีไรกระเด็นตลอด
ใช่
นี่ วางไป
ไม่
สามลูกหนึ่งสองเอาตก อุ้ย
ทำไมสีฟ้ายังไม่ไปเนี่ย รู้แล้วข้างบนโค้ช
ปึ๊บไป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 แล้วโอ้ยไม่ได้กด double jump เลย
ระเบิดกัน
เอ้ยทีมขาวรอดได้ไงไม่ต้องรอดโดนอยู่แล้ว ตูม โดนไปดอก ตูมทีมขาวไม่รอด
ขอไปสีเหลืองนะคะ
นะคะ
ไปโอ้โห ต้องใช้นิ้วโป้งต้องใช้นิ้วโป้ง
ทีมไหนทีมไหน นิวนิวโปงนึกว่านิวเคลียร์
ระเบิดระเบิดเอาระเบิดไม่ไประเบิดกิ้ง
โอ้ยตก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 โอ้โห
เมื่อกี้ระเบิดกิ้ง
เมื่อกี้เราตกไปพร้อมกับทีมสีฟ้าเลย
อุ้ย เฮ้ย ไป
ระเบิดทีมเหลือง
ตรงนี้
ทีมเหลืองแข็งแกร่งมาก
ระเบิดตุ้ม
ปุ๊บล่วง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 
ตุ้ม ตุ้ม
อุ้ย นุกูล
ระเบิดไปเลยอ้าว รีบระเบิด
นี่ดูเรา โอ้ตูม เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อุ้ยสีเหลือง
โอ้ยระเบิด
นี่นะพูอยู่ข้างบนเห็นไหมนี่โค้ชลองหันมาข้างหลัง แล้วก็มองข้างบน
ระเบิดทีมตัวเองอีกอะโอ้ย้ล่วง
เว ย
ไหนครูอยู่ไหน เราขึ้นมาแล้ว
ไปไปยิงสีเขียวหน่อยโค้ชเดี๋ยวมันเป็นตึก
รอก่อนนะเดี๋ยวเราขอโอ้ยตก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 ตายตายตาย
สีม่วง เฮ้ยสีม่วงสีม่วงสีม่วง
เฮ้ยม่วงม่วงม่วงล่วงแล้ว
ม่วง มันติดสีเหลือง
ระเบิดเหลืองระเบิดเหลือง
ไปอ้าวยังติดอีกยังติดอีก
ติดบันไดอะติดบันไดอะยิงบันไดมัน เอ้ยไกลแล้วไกลตกแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยิงไปเอ้ยเขียวเขียวเขียวใกล้ตก
มันยังติดสีเหลืองอีก
โอ้มถล่ม
อ่าเหลือสีอะไรอ๋อ
เขียวสีเขียว
โอเค
เขียวจงระเบิดตู
ว้าย
ว้า ยระวังระวังมันยิงมันยิง้
โอ สีอะไรอ่ะสีอะไรยิงอ่ะ
เขียวเขียวเขียว
ยิงยิงเขียวยิงเขียว
เร็วเร็วเร็วยิงเขียวยิงเขียวเขียวแพ้ เขียวมันยังโคงกระพันอยู่เลย
โคงกระพล
เราต้องให้เพดานมันมาทับสีเขียว
แม่วันนี้ไปดูหนังอีกเปล่า
อ้าตก
เอาตกไอ้บ้า
ดูดิรอบนี้เราอยู่ทีมอะไร
แล้วคุณอยู่สีขาวฟ้าขาว
น้ำเงินน้ำเงิน
อยู่สีเขียวอู้ อย่าไปอยู่สีเหลืองก็ดีอยู่นะไม่เคยอยู่สีเหลือง
โอเค โอ้ย ตอบแบบ
ไประเบิด ไป
โอนมาอัดคลิปตรงนี้เร็วๆเราจะกินตรงนี้ ขยับเข้าไปหน่อย
โอเค โอ้ย
โอเคเตรียมตัวหน่อย
เฮียไปไหนอ่ะ เมื่อขึ้นไปตรงนั้นน่ะ
อยากอยู่ตรงเนี้ย
ว้าว
ไป
โอ้โหดูสีขาว ดูสีขาว
สีขาวมันทำไมโอ้โห
สีขาวถล่ม
โอ้ยสีขาวล่วง
แล้วคุณยิง
เอ้ ยลืมลืมลืมใช้ ลืมใช้กระโดด
ไป
ครูสีฟ้าดูหน่อยเป็นไงบ้างแล้วตอนเนี้ย
เขาอยู่สีอะไรตอนนี้ยังกุงกระพันอยู่
น้ำเงินเราอยู่น้ำเงินโอเคโอเคดีดีดี
Nongkoon ไม่กุงกระพันแล้วว่ะใครมายิงอ่ะ
ระเบิดแดง
ระเบิด
สีแดงสีแดง คุณเอาไอ้แดงก่อนเอาไอ้แดงก่อน
ระเบิดม่วง ม่วงไป
หนึ่ง
ไป
สอง สาม สี่ โอ้ยโอ้โหอะไรวะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้โหหนักหน่วงหนักหน่วง
โอ้
เฮ้ยจุดเกิดโอ้ยโดนทับโดนทับโอ้ยโดนทับโดนทับ
ว้าว ติดอะไรเนี่ยอ๋อติดติดติดฐานม่วง
สีแดงถล่มสีแดงถล่มสีดำสีดำ สีดำทำแดงถล่ม
สีม่วงไป ดูว่าสีม่วง ดูสีม่วงทุกคน
โอ้ยดูสีแดงดูดำ
ทำไมยังไม่ไปอ่ะอ๋อตรงนู้นน่ะโอเคไปแล้ว
ถล่ม ถล่ม
สีเหลือง
โอ้ยทำไมเราโดนตลอดเลยเนี่ย
สีเหลืองไป
ทำไมลูกระเบิดมันไม่พุ่งมาหาเรา
ใครยิงเนี่ย
แดง
เอ้ยสีแดงมันมายิงอ่ะ
เราระเบิด
สีแดงมายิงเขียว
เดี๋ยวเราฆ่าแดงให้เดี๋ยวเราฆ่าแดงให้ แดงตูม นี่ ทำลายจุดเกิดทีมสีดำ
น่าจะไปโรงเรียนเด็กหรือว่าผู้ใหญ่
เอ้
น่าจะเป็นเด็กนะเห็นมันเขียนว่าคิดไว้อะ
ย
เหรอ
ใช่
โอ้
โอเคงั้นไป
เดี๋ยวก่อน
ไปนะ
เออก็รู้แล้วไง
คุณคุณ
หืมหืม
เหลือสองทีมเหลืองกับเหลืองกับน้ำ
อันอัน
เหลืองเหลือง
เหลืองไอเอาเอาเหลืองก็เอาเหลืองเอาเหลือง
น้ำถุงก็จะเปียก
โอเคโอเค
จะกินข้าวตอนไหนกันเนี่ยเด็ก
ข้าวมันร้อนอยู่ร้อนมันเย็นก่อน
โอ
อุ้ยขนาดนั้นเลย
้ ข้าวมาแล้วก็รีบกินดิร้อนๆอ่ะ โอ้โห
เออหนูกำลังจะบอกว่าทำไมได้กลิ่นปลากระป๋องวะ ของผม
เมื่อวานต้นกินปลากระป๋อง
โอ้มระเบิดเหลืองถล่ม
ทำไมพ่อไม่ซื้อกับข้าวมาล่ะ
คุณเหลืองถล่มแล้ว
ร้อน
เอออู้
คุณอยู่ทีมอะไรนะเอาใหม่ดิ
ร้อนเหรอร้อนอะไร
เป่าให้ลูก
เป่าเป่า เป่าให้อะ เป่าปากให้ลูกเลย
คุณอยู่ทีมอะไรนะเอาใหม่ดิ
อีนี่เดี๋ยวฉลาด
เขียว
แม่อีนี่ฉลาด
ไอ้คุณไอ้อะไรคุณอะงอโอเหรอ
แม่ ไม่ใช่คุณเขาแบบธรรมชาติใช้วิธีธรรมชาติแบบ
ร้องอะไรร้องเข้าหรือร้องไข่
ทั้งสองอย่างแหละ
แล้วมา Nongkoon บอกแล้วไงว่าตอนไปโรงเรียนต้องเอาอันนี้
เอ้า
อุ้ยเขียวคุณ
เคยพูดเหรอ
คืออะไร
ว้าย
ก็กินไข่เจียว
ใครยิงอ่ะ
แล้วสองสี่แล้วคุณกับเรา ยิงกันเองยิงกันเอง
เดี๋ยว
ฮะ
ฟ้าฟ้าอ่อนยังไม่ไปเลย
วันนี้อีก็ขายนะ
ฟ้าอ่อนทีมคุณเหรอ
ไม่ใช่
วันนี้อีก็ขาย
เอาแล้วคุณอยู่ทีมอะไรอ่ะ
ก็ขาย
เขียว
เอาไปยิงเขียวเมื่อกี้นี้
ลูกค้าสัมภาษณ์กันใหญ่เลยไปไหนไปไหนอยู่ไปไหน นี่บอกไม่สบาย
เราไม่ต้องถามแล้วลูกค้าก็บอกลูกค้าก็ถาม
ก็คิดบอกว่าไม่สบาย
เออนั่นแหละถล่มโอ้โห
ถามว่าเฮ้ย
สู้กันเองวายสู้ไม่ทัน
บอสอือฮึ
เป่านานแล้วข้าวมันแข็งข้าวพอมันเย็นตัวแล้วมันแข็งถ้ามันมีความร้อนข้าวมันก็แบบมันจะ
เอา
อยู่สีแดง
นิ่มหน่อยเข้าใจยัง
โอเค
ฟังไอ้คูณมันพูด กินข้าวก็กินร้อนๆน่ะนะ กินได้แล้ว เอาลูกอ่ะ หนูจ๋า
แม่ตักข้าวไป
ฮะ ตักแล้ว
ไป
เมื่อวานข้าวข้าวสารหมด
คุณอยู่ทีมไหน
แดง
เราอยู่ขาว รอแป๊บนึงนะ
ดูข้าว
แดงใช่ไหมโอเคนี่ระเบิดแดง
ไป ไป ไป
เห็นน้อง
เขียวโดน
ดัน ดันว้าย
เขา
โอ้โห
ว่า เขาไปกินที่รัชโยธินเอง สเวนเซนบอกน้องผู้จัดการบริการดี
รัชโยธิน
รัชโยธิน
มาก
อ๋อเหรอ
เออเขาชม
เวนเซนรัชโยเหรอ
เขาชม ชมในคอมเมนต์
สี่โอเค เฮ้ยระเบิดดี
ใส่ชุดแดง ใส่ชุดแดง
ไป ไปว้าย
เออนั่นแหละ เขียวกระเด็น
เขาบอกว่าพับใจ
โอ้โห
เขาชอบ
พังล่วงตลอด
ช่วยถล่ม
ต้องบอกเขารีวิวให้ร้านนะแม่นะ
มา ขออยู่สีอะไร
เราอยู่เราก็บอกเลยว่าเราอยู่ขาว
โอเค
เห็นเราเป้าเนี่ย
เห็นเห็นเห็น
ทำไม ทำไม
ระเบิดเขียวอยู่ เอ้ยไปไปพี่มาฆ่าพี่มาฆ่า โอ้โหไม่ทัน
ข้าวก็กินไปดิทำไมอ่ะ นั่นก็เยอะแล้วนะ นั่นก็เยอะแล้วนะข้าวมันกอดกันตามกอด
เอ้ยขาวเป็นไรอ่ะ
ข่าวมันจะล้มแล้ว
เฮ้ยไม่ยังไม่ล้มเขียวมันบังอยู่
ตรงนู้นใครอ่ะ คนมีคนอยู่ถือระเบิด เอ้าสีเขียวมาอยู่ มาอยู่ขาว สีเขียวมายิงขาว
เอาเหรอ
ใช่
ได้โดนแน่เขียว
อยู่ข้างล่าง
เมื่อวาน
โดนแน่เขียวเรียบร้อย
สี่ทุ่มห้าทุ่มยังลั่นลั่นลั่นกันเลยไอ้สองคนนี้
อืม
ทางบ้านนอนกันเงียบ
ยิงเหรอไอ้เขียวยิงเหรอ เรียบร้อย เขียวแพ้
เป็นไรไม่รู้คอกแคกคอกแคก
เป็นไร
มีแป้ง
วางระเบิด
ตักข้าวกินนั่งนะคุณ
อุ้ย เอาไม่ถล่มอ๋อข้างบน
ไปโอเค
โอ้มีบาเรียอีก
ว้าย
อะไรอะไรก็บาเรีย
บาลูบาลู
เออนี่ถล่มแล้ว อุ้ย ทำลาย checkpoint ตูมกระเด็น
ดูสีดำดิจะไปแล้วเนี่ย โอ้ย
ตูมกระเด็นตก
ว่านึกตั้งนานว่าจะเอาปลาในน้ำมันเลยในน้ำเกลือดีวะ คิดในใจเอาน้ำมันดีกว่ามันจะได้นัว
คุณโอ้ยกระเด็น
ใช่ไงน้ำมันมันก็จะนัวหน่อยก็ใช่ไงก็เอาน้ำมันไงนัวเลย
ไม่เห็นอยู่ใกล้ๆเลยกระเด็นได้ไง
โอ้ยลืมใช้
เมื่อกี้แล้วหมุนไปสปินนะ
สปินโน่
ทีมขาวเอียงมาทางแดง
ไหนขาวเอียงไปทางแดงตายแล้ว เอ้ย เอ้ยเสร็จดิ
รอทีมขาวอาการหนัก ทีม
ไป
ระเบิด
ไป
ตูม
วู้
เปิดทางเปิดทาง
ระเบิดไป ไป ไป
โอ้ยนี่มัน
ไปวาย
เสานี่มันแข็งแรง
ติดอะไรวะ
อย่ายิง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 มันจะพึ่งนะเดี๋ยวเราล่วงเดี๋ยวเราล่วง
อ้า
มาแล้ว
ไปสีอะไรดี
ยิง ยิงอุ้มโดนทับ โอ้โห
โอ้ยสีอันนี้ไปไหนอ้าวหาย ปืนหาย
เออนี่นี่ยิง checkpoint เลย ยิง checkpoint เอาโดนตัวเองอีก ยิงข้างล่าง
ความจริงตอนกินข้าวไม่น่าเล่นโทรศัพท์ เล่นทั้งวันอยู่แล้ว
โอ้ยใครมายิง
เอ้ ย
ใครมายิงวะ
โอ้ยขาวอ่ะ ใครมันยิงแดงเนี่ยขาวตกเลย
นี่โค
โอ้ยแดง เฮ้ยอยู่ทีมเดียวกับคุณโอ้โห โอ้โหจะขึ้นยังไงทีนี้ งาเข้าแล้วโอ้โห แดงอาการหนักสุดตอนนี้
เวลา เวลาทอดไข่เจียวนะเจ๊
แดงอาการหนักโอ้
ตอนที่แบบใกล้ๆทอดเสร็จอ่ะ
โอ้ตาย
โห
แล้วก็เอาไข่อ่ะไปเช็ดน้ำมันตรงนั้นตรงนี้
โอ้ อ๋อมันติดว้า
กระทะนี่แห้งแกรกเลย
อยู่ทีมเดียวกับคุณ
เอาไข่ไปเช็ดน้ำมันรอบๆกระทะ แห้งแกรกเลยแม่
โอ้โหแดง
อย่าตกอีกนะ
เอียงเอียงเอียงอย่างหนักเฮ้ย
เฮ้ย
ใครไม่กินไข่เดี๋ยวจะแย่งกินไข่
เอาตาย
เฮ้ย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 
เราระเบิดทีมไหนไม่ได้เลยอยู่ข้างล่างเนี่ย ขึ้นไปก็ไปได้ขึ้นไปก็ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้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 นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โหตรงนี้มีบาเรีย นั่นมีบาเรีย ขึ้นไปนั่นตายอยู่ดี
ไม่ใส่วันนี้ใส่น้ำปลาถูกปากไอ้คูณไอ้คูณบอกว่า
คุณรู้ว่าตอนนี้เราไปไหนไม่ได้แล้วดูเราอยู่ข้างล่างเนี่ยติด
เออ คูณบอกว่าเวลาไปโรงเรียน
เออ
ข้างล่างเนี่ยยิงขึ้นไปข้างบนก็ยิงขึ้นไปไม่ได้
ให้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ เหรอ
มันมีบาเรีย
มันจะรู้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ในบาเลีย
เนี่ยยิงขึ้นไปไม่ถึง
วันนี้ใส่น้ำปลาทุกทีใส่ซีอิ๊วไง
มันติดบาเรียไง
มันใส่เค็มถึงปากเลยมั้งเลยบอกว่าเวลาไปโรงเรียนเราเอาแบบนี้แหละ
ออกเกมเข้าใหม่
ไม่เอา
ออกเกมเข้าใหม่มันติด
รู้แล้ววิธีตายง่ายๆอืม
Nongkoon วันนี้ไข่เจียวรสชาติเป็นไงบ้าง
ทำไมเรามาอยู่ทีมแดงเนี่ย
นะ
ไข่เจียวรสชาติเป็นไงบ้าง
วันนี้รสชาติเต็ม
ฮะ
รสชาติดี
เหรอ วันนี้เราใส่น้ำปลานะ ทุกทีเราใส่ซีอิ๊ว
จริงเหรอ
จริง
เนี่ยมันมีบาเรียบังอ่ะ
โอ้ย Nongkoon ไม่ชอบซีอิ๊ว อ๋อชอบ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  ชอบ
มันมีบาเรีย
อืมพูดเอาใจด้วยชอบไม่ชอบ
เอาอีกแล้วทำไมเรามาอยู่ทีมแดงตลอดเลยเนี่ยเราเป็นอะไรกับสีแดง
ชอบไม่ชอบ กิน
เฮ้ยสีแดงใกล้หล่นไปแล้วสีแดงใกล้หล่นไป
โอ้โห เกิดใหม่
ข้างบนแล้วโค้ดไปไหน
รอบนี้แก้ตัวเอ้ย
เออหนังมันมันเป็นหนังของค่ายอะไรอ่ะ
อยู่ทีมอะไรคุณ
ดิสนีย์หรือของใคร
น้องครูอยู่ฟ้า
แหละ
อะไรพิกเจอร์ทิกเกอร์ไม่รู้
ขาว
อ๋อ
ห่างกันมาก
ไอ้เขียวก่อนเลย ทีมเขียวก่อน
โค้ชอยู่สีอะไร ทำไมสีม่วงมันไปไม่ได้วะ ถามหน่อย
คนบ้าเลยระเบิดทีมตัวเอง โอ้ยพังหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยระเบิดเฮ้ยโค้ช
เบาๆเสียงดัง
เออชะอะไร
โค้ช
อยู่กันแค่นี้ยังตะโกน
ระเบิดมันพาคุณไปสีเหลือง
อืม โอ้ยจะรีบกระโดด double jump ไปไหน
เมื่อคืนห้าวเต็มใจไงเลยไม่มีเวลาตัด
แล้วมาเกิดไปข้างล่างเนี่ยเสียเวลา
อ้าววันนี้วันเกิดน้อง
อืม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่ double jump อีกแล้ว หืมเขียวมันเอ็นมาทางขาว ทำไมไม่เอ็นไปทางอื่น แอะ อืม เดี๋ยวขอกำจัดเขียวก่อนมันเอ็นมาทาง
โอ้
เขียวเอ็นมาทางขาวได้ไง
เอ้ย เออสีแดงมันมาหา
เอ็นมาทางขาวทำไม เดี๋ยวก็กัดให้ร่วงไปเลย ให้ร่วงเลยอืม
ยิงสีแดงโค้ด
นี่นี่นี่ร่วงไปหมดแล้ว โอเคสีเหลืองเปิดกว้าง
โอ้ย
ตุ้ม โอ้ยทำไมไม่เดิน ทำไมไม่เดิน อย่านะอย่านะเออโอเคโอเค
เอ้ยทำไมทำไมขี้มูกมันไหลเยอะเนี่ย
เฮ้ยทำดีๆ
ไม่ไม่เป็นไร
เช็ดตรงนู้นเช็ดไกลๆเช็ดห่างๆ
อุ้ย โอ้โห สีแดงต้องโดนแล้วตอนเนี้ย
ดีโค้ดสีแดงดี
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
อายุไม่เดียวกัน ไม่เท่ากัน หึ
ฮัลโหลค่ะจ้า
หึ
ค่ะ
ใครไม่กินข้าวอ่ะ
ค่ะจ้า
อือฮึ
โอ้ยถล่ม โอ้ยมันจะพาเราตกไปด้วย ไม่ให้เกิดไม่ให้เกิด
เออบอกแต่ว่าตอนนี้เราระงับเราเราระงับิสั่งแต่ถ้าเดี๋ยวสั่งอยากได้ให้สั่งแต่ไม่ได้บอกวิธีการว่าสั่งได้ทีละเท่าไหร่แล้วสั่ง
ไม่ให้เก ด โอ้
สั่งในไฟล์หรือสั่งในมือถืออะไรนี้ไม่มีขั้นตอน
ดำตก
เป็นคูณไหมโค้ดเห็นคูณไหม
เห็นเห็นเห็น
เขาบอกแต่ว่า
โอ้ยล่วง
ค่ะ มีอะไร
โอเค ขึ้นมาได้ โอ้โชคดี โอ้โห โอ้โห สั่นสั่น
อยู่ไหน
สั่นสั่นสั่น สั่นมาก
โอ้ยตกตลอด ไหนทีมไหนบ้างเนี่ยเอ้ยม่วง
ไปเอาสีขาว
อัดกี่นาทีแล้วคุณดูให้หน่อย ฮะ สี่สิบสี่
โค้ดโค้ดอยู่สีอะไร
ก็บอกแล้วไงว่าขาว
เอ้า ไปผิด
โอ้ โอเค นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันพาเราตก
โอเค สีอะไร หืม สีอื่น
คุณ ระเบิดทีมสีน้ำเงิน
โอ้ยทุกคนอยู่สีน้ำเงิน
โอ้ยเราคุณสีน้ำเงิน
ตกใจ
ไอ้ดำมันรอดได้ไงเนี่ย
มันมีคนอยู่ ระเบิด checkpoint
ได้พอยแล้วระเบิดมันไปแล้วนะ
ระเบิดตัวมันก่อน
ให้ดับ
ปั้น โอเค
วู้ เฮ้ย โดน
โอ้ดู ดู ดูสีขาว
ไหน
สีขาวล่องหน
ไหน โอ้โห สีขาวมันจริง
หรือสี โอเค เหลือสีนี้ โอ้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
โอ้ ย ไอ้บ้า
โดนทับ ปึ๊บ
ขอสู้กับเพื่อนไปก่อน
ระเบิด เรากำลังสู้กับเพื่อนแต่เพื่อนมันฆ่าเรานี่เนี่ยกระเด็นเลย เพื่อนกระเด็นเลย ก็วางระเบิดไปสิบะโท
ไประวังตก
เพื่อนไม่ไหวแล้วเพื่อนหัวร้อน
ไว้ไป
โอ้โหเพื่อนมันจูบจับ
เฮ้ย ตัวพีตัวพีตัวพีต้องสีขาวว้าย
เพื่อนมันยิงอ่ะเพื่อนมันยิงคูณตกอ่ะเพื่อนตัว เพื่อนทีมเดียวกับคูณมันยิงคูณตกอ่ะ
เป็นไงทุกคนถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกองเกิ้งก็ได้กดปะปีลาด้วยนะบ๊ายบาย โหวตใครดี โหวตไอ้นี่แล้วกัน มันยิงทีมเราบ๊ายบาย